โบ กินี่เงี้ยมันจะไปแรงเนี่ยเอาแล้วไฮเตะครับตอนนี้ก็โดนหน้ามีหน้าดึงเข้ามาครับแล้วโดนแอดไถออกครับโอ้เรียบร้อยตายไปเหมือนกันครับสามต่อหนึ่งครับตอนนี้ยังจะมีลิโป้เข้ามาช่วยทีมแล้วตอนนี้แต่นาคอนก็เข้ามาป่วนด้วยโอ้ตายไปเหมือนกันลิโป้ครับสามต่อหนึ่งครับสี่ต่อหนึ่งครับเรียบร้อยครับตายไปเลยครับโอ้โห กดแข็งทันอยู่ครับรอลิโป้มาครับแล้วมีหน้าดึงครับลิโป้กดกดคอนเนอร์แล้วแล้วทางด้านแนวคอนก็กดแข็งเหมือนกันแล้วทางด้านลัมเบอร์ก็มาเหมือนกันครับเออสปิเตอร์ใส่ไปแต่ฝั่งสีน้ำเงินยังไม่มีใครตายครับโอ้โห แม่มีให้เกือบตายครับแล้วรับลิโป้เขาเข้าไปบวกครับนาคอสจะกลับบ้านอยู่แล้วครับโอ้โหเข้าไปพุ่งใส่ครับลิโป้แม่รอซื้อได้ดีจริงครับตายไปสองแล้วฝั่งสีน้ำเงินสามเลยฮะมีลิเตอร์ก็ มาช่วยเขาจัดดาเมจตรงนั้นไม่มีก็ไม่มีใครอยู่แล้วแล้วทางด้านโอเลนครับหนึ่งต่อสี่ครับโอ้โหได้เพนไปหนึ่งตัวครับจะได้ทางด้านวีล่าหรือเปล่าแกยิงยับตับแตกครับตอนนี้ครับโอมาต้องหนีครับโอ้โหตามไปต่อครับโมเน่เข้าไปแต่ไม่เจอ ครับคิวก่อนยังรอดอยู่แต่เดียวมาตายไปแล้วครับแล้วทางด้านอีกนิดก็โดนเพนเอาครับแต่กดแข็งทันโอ้แต่ก็ตายไปครับเพนแล้วอีกนิดก็ตายเหมือนกัน แม่แล้วตรงนี้ครับคิวกอดก็ตายเขาจะหวดป้อมครับโดนวีล่าเซฟป้อมไว้ครับเหลือโมเลนอยู่ครับแม่ยิงยับตับแตกครับโมเลนคนนี้ครับโอ้เย่ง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 โอ้ยิงครับวีล่าตายทีละทอนนะยิงป้อมมันเลยครับแล้วเปิดทางด้านโอ้แล้วทอนทอนครับโอ้โหตีป้อมเพลินไปหน่อยครับเพนแอนโนเลเข้าไปเอาทันทีแล้วมิลิเตอร์งัดเข้าไปรบกวนทางด้านพิโตดากอนครับแล้วเรียบร้อยครับตายไปเลยครับโอ้โหตายไปสายมาฝั่งสีน้ำเงินแล้วเสียพิโตดากอนไปด้วยครับโอ้โหโอ้โหแล้ว ทางด้านครับตีเนี่ยกระโดดไถเข้าไปทางด้านไฮเตะทันทีครับแม่มีทางด้านอินเอฟเนเธอเนียมช่วยไว้ครับติดสตันกันไป โอ้แม่แข็งดีครับแม่ไฮเตะห้าวเลยครับตอนนี้ครับซาต้าจะบินรับแอร์ไรติดหรือเปล่าโอ้โหบินไม่ติดครับแม่แต่ยังได้อยู่ครับมีซาต้าเออมีทางด้านไฮเตะครับพอยิงอยู่ข้างหลังครับโอ้โหเกือบไปครับ น่าจะพากให้นะครับ และเกมที่สี่เป็นนอกไลฟ์เหมือนเดิมนะวันนี้โอ้โหแล้วโมเลนแกยิงยับแล้วผมบอกแล้วนะครับอย่าให้เขาไปเกิดครับแล้วซาต้าบินออกมาก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะไฮเตะจะรอดหรือเปล่าในด้านอินเน็ตเนเธอร์เนียมคอยช่วยชีวิตแล้วแต่ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันเพราะตรงนั้นไม่มีใครอยู่แล้วโอ้โหตายไปสามนะครับฝั่งสีแดงครับ โอ้แล้วทอน ครับจะโดนเยอะหรือเปล่าโอ้แล้วลำครับเขาวิ่งเข้าไปจับเด้อๆครับโอ้โห ตีมี่บิงอโบขึ้นมาเกิดใหม่ทันอยู่ครับโอ้แล้วมีฟอเรนติโน่ครับเข้าไปเจนเทลแมนโดอันครับโอ้โหแล้วเอ้า โอ้จนตีมี่ชุบไม่ทันครับโอ้โหทอนตายอยู่ดีครับแต่กดวิ่งเอ่อกดทางด้านเอเดไซเคิลขึ้นมาครับ โอ้โห ฮายาต้า triple kill ครับทางด้าน ลสองคนครับแต่ตอนนั้นมีกันห้าคนครับแล้วอารัมจับทางด้านเทลไปแล้วครับโอ้แล้วทางด้านเซียวเซียนแช่โดนทางด้านซาต้าครับโอ้แล้วจะตายหมดหรือเปล่าครับฝั่งสีน้ำเงินครับโอ้ตายไปสามแล้วครับ ตายไปสี่ครับโอ้โหเช็ค พุ่มให้ครับทอนยิงเข้าไปแล้วอารัมจับทอนก่อนเลยครับโอ้โหแล้วทางด้านทอนโดนแช่ตีมี่โดนแช่พิงคโบขึ้นมาสำเร็จครับรอบรอบนี้ครับโอ้แล้วซาต้าบินครับโอ้เรียบร้อยครับตายไปสี่ครับฝั่งสีแดงครับซาต้าบินสำเร็จครับรอบนี้บินเรียบ ร้อยครับบินใส่ยีน่าตายไปแต่ตอนขาลงเจอโจ๊กครับโอ้แล้วตีโจ๊กก็ตายเหมือนกันครับอารัมจับใส่ตีมี่แต่ไม่มีอะไรครับเพราะว่านั่นคือตีมี่เป็นตัวแทงให้จับอยู่แล้วครับแล้วรำอย่างเดียวครับฟอเรนติโน่ตรงนั้นครับรำอย่างเดียวรำทั้งวันรำได้ทั้งวันครับมีเทลมามาช่วยตีแล้วเรียบร้อยเป็นเอของฝั่งสีน้ำเงิน ครับ โอ้แล้วบัตเตอร์ไฟเข้าไปเปิดโมเลนแล้วครับโอ้เรียบร้อยตายไปเลยครับแม่ดักอยู่หลังนานแล้วครับโอ้บัตเตอร์ไฟครับโอ้แล้วไหลต่อครับบัตเตอร์ไฟครับโอ้เพนร้อยโกเลนออกมาทันพอดีครับไม่งั้นไม่รอด เข้าครับตอนนี้ แล้วบัตเตอร์ไฟเข้าไปใส่ทางด้านเอ้ยแต่ได้อยู่ครับเออเล่าตายไปก่อนโอ้โหแล้วเพนเข้ามาช่วยทีมไว้อยู่ครับตอนนี้โอ้ไฮยาเตะก็ตายบัตเตอร์ไฟตายแล้วตอนนี้ครับแม่เราไล่คืนครับโอ้โหสีน้ำเงินครับจะจบแต่ไม่ได้ครับอะไรนะ ตัว
ล่างบวกกันแล้วนะครับผมเอ้ย ตอนนี้เวทป่ากันยับเลยนะครับ มาหลอดน่าจะตายด้วยนะครับผมเอเดียลมา
โอ้เรียบร้อยครับโอ้ลิโป้ครับโอ้โหสับยับครับ
ครับ กิปโป้น่าจะใส่นะครับเนี่ยเรียบร้อยครับ
โอ้ double kill ครับ แม่แต่ ตูเลนรอดครับโอ้มีทางด้านลิโป้คอยช่วยแล้วลิกเตอร์ครับเปิดทางด้านมาออฟเนเตอร์แล้วงัดเข้าไปอีกสองครับยังไม่วิบครับทับครับ แม่นำทัพตามด้วยกวนอูกับเซียวหุยครับโอ้โหมางัดใส่ทางด้านวิบสองครับโอ้โหแล้วทางด้านซีเนียร์เอ็นเจอร์สเปนเดอร์มาครับแต่ช่วยไม่สำเร็จตายไปก่อนอ้าวยังรอดอยู่ครับวิบ
เน้นเอาวะ
เอาโมเลนตายไปก่อนครับโอ้โหแล้วทางด้านมาหลอดช็อกเข้าไปแต่ตรงนั้นมีสี่ครับโอ้โห แม่ มาหลอดโมเลสเบสแทนทางด้านมิเกน่าครับโอ้โหแล้วไฮยาเตะคุณได้บิดเข้าไปแต่ตอนนั้นยังไม่โดนใครเท่าไหร่โอ้แล้วเรียบร้อยครับตายไปสามนะครับฝั่งสีแดงครับโอ้โห เริ่มมาครับฝั่งสีน้ำเงินครับอย่าประมาทอย่าชะล่าใจครับแล้วมีทางด้านซีเนียร์ครับยิ่งเกรดยิ่งเก่งถูกไหมครับ แล้วครับแต่ฝั่ง สีน้ำเงินเหมือนจะเห็นหรือเปล่าแล้วช็อกเข้าไปโดนไฮยาเตะครับอาร์ลอดครับโอ้แต่เพื่อนตามทันหรือเปล่าครับมีซีเนียลครับก็ไปเดินกระโดดใส่นิดนึงครับมีเอเจลิสเปนเดอร์ครับกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งครับฝั่งสีน้ำเงินครับโอ้เก็บทางด้านใครครับตูเลนกับโมเมนตายไปได้ครับ โอ้โห ไฮยาเตะกับตูเลนก็บอกว่าเอาให้ป้อมก่อนเพื่อนๆโอ้แล้วลิฟวิฟครับแม่เสียงตีนนำทางด้านมาหลอดซีเนียลเกินครับตายไปก่อนนะครับโอ้วิฟ โอ้แล้วโมเลนเคลียร์ทางซ้ายอยู่ครับไฮยาเตะครับโอ้โหตายไปหมดเลยครับ โอ้รีบไปหน่อยครับฝั่งสีน้ำเงินครับ โอ้ quad kill ของตูเลนครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ทางด้านครับไฮเตะครับใส่ซีเนียลแรงเหมือนกันครับแต่ตัวเองก็ตายไปก่อนครับซีเนียลยังรอดอยู่และเปิดแอนเจลิกสเปนเนอร์ครับโอ้โหเลือดกลับมาฟูอีกครั้งแต่วิฟก็ยังรอดอยู่
ไม่ดุ
แม่โอเมนมาแต่ลิโป้เมียนทางเนียนทางซ้ายอยู่ครับนี่ประเทศไทยนะครับ
ทุกคน
channel นี้นะครับแล้วก็เฮ้ยแล้วทางด้านลิเตอร์ครับไม่ไหวแล้วครับอดทนมานานครับเปิดมาลิเตอร์ครับเก็บเจอแหลกครับเก็บทางด้านโมเลนไปได้ครับโอ้ แม่เหมือนไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่าโอ้โห แม่เสียทางด้านโมเลนไปแล้วครับฝั่งสีน้ำเงินครับและที่เหลือครับต้องพึ่งทางด้านวิปแล้วครับ โอ้โหแต่ยังกันได้อยู่ครับหรือเปล่าครับแต่คีปเข้าเราต้องรีบเคลียร์ครับโมเลนโอเลนครับโอ้โหโมนโอเมนเอ็นเอ็นเหมือนกันนะโอเมนเก่งตีแหลกครับโอ้จบไปครับฝั่งสีแดงครับชนะครับ